ครับ วันนี้พี่หนวดครับ พี่หนวดสะตอ หนวดจีรภัทร เอโพดำครับ อุ้มยูเรก้าครับ วันนี้มาทอดฐินพี่น้องเอ้ย มาทอดฐินที่วัดบ่อน้ำร้อนครับ ครับ อำเภอบางขันครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช พอดีเนี่ยนี่ก็เจ้าภาพก็ครับ เจ้าภาพในพื้นที่ครับ ก็ยกแกงไก่มั่งครับ ต้มนู่นต้มนี่ หนมจีนหนมแรดครับ ผักหน่อก็ยังครับ ผักหน่ออันลูกไอ้หนูเลยนะ ลูกไอ้ไรลูกไอ้
ไม่รู้ลูกอะไรเหมือนกัน ผมก็จะรู้จัก
ไอ้
ลูกหม้อ
ลูกกอก ลูกกอกไม่
ไม่ใช่ ลูกหม้อ เออ หม้อบ้านไหนว่างอีนึกได้จ้ะ
ลูกแพท ลูกแพท
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตาเราต้องตบมาแล้วครับ
กันเนี้ยกำลังยวบยวบอยู่พอดีครับ
อ๋อ เพื่อนพี่ต้อยเหรอ
ไหนพี่หนวดลองยวบยวบเลยสักคำดิครับ
แต่ว่าแกงนะ ต้องแกงใต้บ้านเรา แต่นี่คือว่านี่หลวงจงทำมาจากบ้านนี่ครับ ว่าทำเสร็จหนังไข่หอยแล้ว ไข่หอยลาพี่ว่า ครับ จะไปโยน รสชาติของหลวงจงต้องชัดเจน ต้องพอดี คิดถึง
เออ จับไปแกจับโดนลบหลังไป
ยวบ ยวบ ร้อยนี่
เออ โน่ โน่ โน่ครับ เล่ตานุ บรรยากาศ
นี่ที่นี่น้ำลำไยแล้วก็เลี้ยง
อ๋อ น้ำลำไยก็เลี้ยง
ไม่ นี่ที่นี่นี่ก็เลี้ยงน้ำลำไยได้เรียบร้อยไหม
มันครับ เลี้ยงน้ำลำไย นี่ก็แกงคั่ว
คั่วไก่บ้าน
คั่วไก่บ้าน
คั่ววัวยัง
คั่วงัว
คั่ววัว
เออ คั่วงัว คั่วไก่บ้าน ไก่ต้องตายก่อนเลย อ๋อ สิ่งสำคัญพี่น้อง หนมกอมก็ยัง นี่ตัวเดียวพอกินข้าวเสร็จก็จัดการหนมกอมเลย ไอ้นั่นก็ยวบยวบ
ไม่ จังหวะนัดน้ำลำไยมา
เออ นัด เออ ตัวไหนมัด
แต่เว้ยกันเลย
เออ ลองแลที่ยวบยวบไหม เออ ตัวน้ำลำไยไม่ได้เหรอ เออ ยวบยวบไหมพี่หนวด
ยวบยวบ
ยวบยวบครับ
ชัดเจน ชัดเจน